ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะเตรียมกดหมายเลขกันได้เลยนะตอนนี้นะคะเปิดสายให้พูดคุยกับอาจารย์รันนะคะมาสอบถามกันนะว่าพระเครื่องที่ครอบครองอยู่เนี่ยนะคะต้องมีจุดดูยังไงหรือแม้แต่ราคากลางอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ ครับ
นะศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หกเจ็ดหกหนึ่งนะคะ
หกเจ็ดหกหนึ่งนะครับ
ราคาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เบอร์ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้
<laughs>
อ่ะคำถามแรกเลยแล้วกันค่ะอาจารย์คะหลวงพ่อแดงแจกแม่ครัวปีศูนย์เก้า
ครับ เจ็ดหางยาว เจ็ดหางยาว หางชี้หางยาวนะครับ
ค่ะ
แจกแม่ครัว ตอนนี้ก็ทะลุหมื่นขึ้นไปแล้ว อยู่หมื่นต้นจนถึง เอ่อ หมื่นกลางๆ แล้วแต่บล็อกนะครับหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่น
อ๋อแล้วแต่บล็อก
สี่หมื่น ห้าหมื่น แล้วแต่ความสวยด้วย
ค่ะนะคะอ่ะมีแฟนคลับนะคะเข้ามาตั้งแต่แรกแล้วนะคะพี่เทิดไทยคุณนันทวัฒน์นะคะคุณพี่โกมินมาแล้วคุณพี่ณรงค์นะหลายท่านเลยพี่อมพรนะคะมาแรกๆเลยนะคะคุณสาธิตนะพี่สง่าก็มานะคะแล้วก็คุณสุรศักดิ์นะคุณวรวรรณนะคุณพี่พันตำรวจโทอัครวินก็มาแล้วนะคะก็มีคำถามนะคะอย่างที่บอกก็คือเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อหลวงหลวงปู่มุม
นะครับ ครับ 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 ปู่ม่น
ปู่มุ่นใช่ไหมคะ
อ่า วัดเนินตะมากนะครับ
อ่า
ยังไม่ค่อยเล่นหากันเท่าไหร่ ยังเงียบๆอยู่ นอกจากพวกเนื้อ เนื้อเงินหรือเนื้อทองคำอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นทองคำก็อาจจะบวกทองมาหน่อยนึงอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าตรงนั้นจะมีราคามากหน่อยนะคะ
นะครับ ใช่ครับ
มีคำถามจาก YouTube ด้วยนะคะอาจารย์แหวนมงคลวัดราชบพิตรราคาเท่าไหร่คะ
ครับผม อืม มงคลเก้าใช่ไหม
มงคลเก้า
อ่า มงคลเก้าจะมีแบบแหวนผู้หญิงผู้ชายอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าค่ะ
ถ้าเป็นแหวนผู้ชายก็สวยๆก็เจ็ดแปดพันหมื่นอย่างเงี้ย
ค่ะอ่า
อ่า ถ้าเป็นแหวนผู้หญิงก็สามพันห้าพันแล้วแต่นะครับ
อื ม
อ่า แหวนผู้ชายผมไม่อยู่ละ
ค่ะ
เหลือแต่แหวนผู้หญิง
อืมก็ดีเลยค่ะออยก็ผู้หญิงค่ะ
อ่ะ เอาเหรอ <laughs> เขาจะมีมงคลสีกับมงคลเก้านะครับ
<laughs> ค่ะ
แหวนมงคลเก้าเลยไว้สำหรับผู้ชาย
ค่ะ
นะของผมนี่ลูกชายเอาไปแล้ว
อ๋อ
<coughs> อืม
นะคะถ้าแหวนผู้หญิงยังไม่มีออยยังว่างนะคะ
ลูกชายเขาขอไป ครับ อันนี้ อันนี้ยังไม่มีต้องมั่นเลยอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวขออ่านคำถามต่อนะคะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์เอค่ะอาจารย์คะ
ครับ พิมพ์เอ อ่า สตาร์ทกันที่ สามล้านขึ้นนะครับแต่ต้องสวยนะ
สามล้านขึ้น อันนี้ดูตามสภาพเหรออาจารย์
อ่าต้องสวยนะครับแต่ถ้าไม่สวยเนี่ยเจ็ดแปดแสนก็พอมี
ค่ะ
อ่า ไอ้พวกหน้าลื่นๆ
นะจะเอ๊ะอ่า
เละๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็โอ้เป็นแสนอยู่นะครับใช่
เป็นแสนอยู่ นะคะอ้าวทีนี้มาจาก เอส เอ็ม เอส นะคะเหรียญพ่อ
ครับ
พุทธ
เหรียญหล่อพุทธกวัก
พุทธกวักฮะ
มา
ท่านเจ้าคุณศรีสน
พุทธกวัก พวกนี้ไม่ค่อยแพง
วัดสุทัศน์สองสี่เก้าสาม
นะ พวกนี้จะไม่แพงนะครับ จะอยู่ประมาณสี่ห้าพัน
โดยประมาณ สี่ห้าพัน
นะรวมถึงพวกพระประจำวันพระอะไรทั้งหลายแหล่จะเป็นห้าเหลี่ยมเล็กๆนะครับ
ค่ะนะ
องค์เท่านิ้วก้อยเนี่ย
อืม
ของดีแต่พุทธคุณสูงมาก
องค์เล็กน่ารัก
นะทั้งพระประจำวันทั้งพุทธกวักทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่แพงมากจับต้องได้นะครับ
ค่ะนะคะ อ่ะ ค่ะอ่าคำถามต่อไปค่ะเหรียญรุ่นแรกพระยาพิชัยดาบหักปี
ครับ
สองห้าหนึ่งสามราคาแล้วก็รับเช่าไหมคะอาจารย์
อืม รับเช่าครับรับเช่าตั้งแต่
ค่ะ
หนึ่งพัน ยัน หนึ่งหมื่น นะครับ
ค่ะ
แล้วแต่ความสวยแล้วแต่ความแดงนะครับแล้วแต่บล็อกด้วย
แล้วแต่ความแดงด้วย
เนี่ย ใช่อย่างถ้าพระไม่ผ่านการใช้เลย
อ่า ค่ะ
ยังอยู่ในซองพลาสติกอยู่สมัยก่อนก็จะอยู่ในซองพลาสติกแล้วก็จะเอาไฟลนอย่างเงี้ย
อือฮึ
นะเอาไฟลนแล้วก็แจกแจกแต่ถ้าเป็นพวกเงินเงินกับทองคำเนี่ยผมจำได้ว่าน่าจะเป็นกล่องเคยเห็นกล่องร้านทองไหม
ค่ะเคยเห็นอาจารย์กรอบสีสีแดงๆสีส้มๆอ่า
ไอ้กล่องสีส้มๆอ่ะอ่า ใช่แต่กล่องพระยาพิชัยเนี่ยน่าจะเป็นพวกสีน้ำเงินสีเขียวสีสีอะไรอย่างเงี้ยอ่าถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อ ค่ะ
ครับจะเป็นแบบนั้นจะใส่ในกล่องกล่องพลาสติกทองคำอย่างนั้นมาส่วนทองแดงในซีลพลาสติกหมด
ใครครอบครองอยู่เนาะนะอาจารย์ก็รับเช่าอยู่แล้ว
อืม รับเช่าครับรับเช่าขอให้แท้พระทุกชนิดเลยไม่เกี่ยงว่าหลักร้อยหรือหลักล้านหรือหลายๆล้านนะครับไม่เกี่ยงขอให้ถูกใจขอให้แท้แค่นั้นเองแท้นี่เช่าทุกกรณีที่จะเช่าไม่ได้นั่นก็คือแบบบางครั้งเนี่ยของท่านเก๊
นะคะ ค่ะ อืม
หรือราคาตกลงกันไม่ได้นะอย่างเงี้ยบางทีเขาตีแพงไปอย่างเงี้ยมันก็
อืม เราไปต่อไม่ได้ไง
อ่าเราไปต่อไม่ได้เราก็ต้องยอมแต่ก็มีตัวเลขให้ทุกคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อทุกคนนะนะครับ
ค่ะ อ่ะคำถามจาก เอส เอ็ม เอส ค่ะเหรียญชนะศึกหลังลิงลมนะหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสปีสองสองอาจารย์
อืม อยู่ประมาณตั้งแต่พันกลางๆจนถึงหมื่นนะครับ
ค่ะอ่าคุณพี่วรวรรณถามว่าพระปิดตาหลวงปู่เฮี้ยงเนี่ยหลังยันเนี่ยมีไหมครับอาจารย์
มีมีมีหลังยันอิติมีโอ้ยมีหลายแบบนะมีหลายแบบนะครับ
อ๋อ ถ้าถ้าถ้าหลังยันเนี่ยราคาต่างกันไหม
ก็หมื่นต้นๆนะหมื่นหมื่นเศษๆอย่างเงี้ยหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ย
หมื่นต้นๆอืมค่ะ
นะครับ
ก็ยังพอจับได้อยู่เนาะอาจารย์จับต้องได้
ใช่จับต้องได้จับต้องได้นะครับบางพิมพ์ยังเป็นพันอยู่เลย
ค่ะ อืม
นะนะครับ
ค่ะคำถามจาก YouTube ค่ะเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีปีสองห้าสองสองนิยมกันไหมคะอาจารย์แล้วก็ราคาเท่าไหร่
อืม นิยมดีครับอยู่หลักหมื่นนะครับ
นะคะ
อ่าส่วนถ้าเป็นนิยมสุดเลยก็จะเป็นนอนอบนนอบนก็จะอยู่ประมาณสามหมื่นบวกลบนะส่วนถ้าปกติทั่วไปพวกณสังกติพวกอะไรหมื่นเศษนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะอ่าคุณพี่อมพรนะคะบอกว่าอาจารย์เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่มุนนะคะ
มุม
หลวงปู่มุม <laughs> รุ่นวางศิลาฤกษ์วัดปราสาท
มุม อืม
วัดปราสาท
อยู่พันกลางๆพันต้นถึงพันกลางๆนะครับ
ค่ะ อ่าคุณพี่น้องปูเป้น้องเปเป้นะคะถามมาว่าวัดเกตเจ็ดชั้นราคาเท่าไหร่จ้าอาจารย์
ครับ อืม หลักล้านเลย
หลักล้านล้านต้นล้านกลาง
นะถ้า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 สวยก็ล้านอัพเลยเปเป้
อืม
นะครับ
ล้านกลางหรือล้านต้นอาจารย์
ฮะ
ล้านกลางหรือล้านต้น
ล้านถึงสามล้านเลย
ถึงสามล้านเลย
ใช่
อ่ะก็อยู่ตามสภาพด้วยนะคะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนรุ่นสองเนื้อทองแดงค่ะอาจารย์
ครับ อืม รุ่นสองเนื้อทองแดงนะครับอยู่ประมาณพันเศษ
อืมพันเศษเศษ
ใช่ไม่แพงนอกจากเนื้อเงินกับทองคำทองคำก็น่าจะอยู่สองแสนได้แล้วมั้งช่วงเนี้ย
เขาเขายังไม่ค่อยเล่นกันหรอ เนื้อทองคำถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเป็นแพงเพราะว่าทองคำด้วยมั้งใช่ไหมอาจารย์
อืม ใช่แพงแพงด้วยมูลค่าด้วยและจำนวนส่วนใหญ่แล้วสมัยก่อนผู้สร้างเนี่ยปีหนึ่งห้านะครับหลวงปู่ไข่เนี่ยผมว่าทองบาทมันจะตกสองสามพันแล้วมั้ง
อืม ค่ะ อืม ค่ะอ่า
อ่าไม่เผลอๆจะบาทละสี่พัน
ก็แพงตามสภาพของน้ำหนัก
ใช่
น้ำหนักทองคำนะคะอ่ะพี่วรวรรณขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ใช่ใช่ครับ
หลายท่านที่เข้ามานะคะ
ครับผม
ยังคงเปิดสายอยู่นะคะ เห็นอ่านอ่านข้อความไม่ว่าจะเป็นใน
อืม
เอส เอ็ม เอส นะคะ หรือว่าทางข้อความในเพจหรืออะไรอย่างเงี้ยเรายังคงเปิดสายอยู่นะคะ
ใน YouTube ในอะไรได้หมดเลย
ศูนย์สอง
ครับ
หกเจ็ดแปด หกเจ็ดหกหนึ่ง
หกเจ็ดหกหนึ่ง นะครับ
อ่ะ หลวงพ่ออ่ะ
รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับอยู่หมื่นกลางๆหมื่นต้นจนถึงหมื่นกลางเพราะส่วนใหญ่จะไม่สวยแต่ถ้าสวยเลยนะครับสวยเดิมไม่ผ่านการใช้
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยไม่มีรอยยับยุยี่อย่างเงี้ยขาวว้องเลยแพงนะครับ
ประมาณ
อย่างนั้นแสนจนถึงสองแสน
โอ้โห
แต่หาน้อยในรอบสิบปีมานี้นะครับยังไม่มีองค์ไหนแชมป์เลย
เออ ยังไม่มีเลย
สิบปีนี่ยังไม่เคยเห็นใครลงที่แบบลงมาเนื้อตะกั่วแล้วบอกว้าวอย่างเงี้ยไม่มี
<laughs>
<laughs> ส่วนใหญ่ก็ธรรมดาหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นอย่างเงี้ยเห็นแล้วก็เฉยๆ
อืมอ่ะ ก็ ก็เกิดใครแบบครอบครองอยู่แบบขาววงแบบที่อาจารย์พูดอ่ะ
อืม
เอามาโชว์หน่อยเถอะ
ใช่
อยากเห็น
พระเหมือนเพิ่งปั๊มมาเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยโอ้
อืมแต่ต้องแท้นะ
ใช่ครับใช่
ต้องแท้นะ นะคะอ่ะ
อืม
ทีนี้ อ่า อาจารย์คะ ตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขา เล่น
อืม
เล่นหากันเท่าไหร่ยังไงคะ
พ่อเดิมอ่ะ
ใช่
พ่อเดิมเนี่ยถ้าเป็นพิมพ์ A เนื้ออัปปาก้านะครับราคาจะอยู่ประมาณที่สองล้าน
โอ้โห
นะแต่ถ้าเป็นทองเหลืองก็อยู่หลักแสนจนถึงล้านนะครับอันนี้พูดถึงพิมพ์
ราคาสูงมาก ค่ะ
B ส่วนพิมพ์ B นะครับพิมพ์ B ก็ถ้าเป็นอัปปาก้าก็ล้านหนึ่ง
อืม
นะแต่ถ้าเป็นทองเหลืองก็สี่ห้าแสน
อืมสี่ห้าแสน
นะส่วนถ้าเป็นพิมพ์ D ก็แสนต้นๆ
ค่ะ
นะ
นะ อ่า คุณเปเป้ถามต่อนะคะ บอกว่า
ครับ
รูปหล่อเจ้าพ่อเขาใหญ่แพงไหมจ๊ะ อาจารย์
ก็ก็ไม่น่าแพงนะเปเป้น่าจะเงียบๆอยู่นะครับ
อืมขอบคุณนะคะ
ครับ
อ่า ยังไม่ ยังไม่นั่น
อืม
อาจารย์มี
รู้สึกว่าน้องเปเป้น่าจะอยู่โคราชหรือไงเนี่ย
เอ่อ
มา
น้อง เอ่อ พี่ พี่เขาก็จะเล่นพระเหมือนกัน
ใช่ใช่แฟนแฟนเขาอะไรก็อะไรก็เล่นพระก็เริ่มเริ่มศึกษาไปเรื่อยๆดูอาจารย์ลักษณ์มั่งดูผมมั่ง
นะเก่ง ค่ะ
ดูคนนู้นคนนี้ไลฟ์มั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะส่งรูปมาถามบ่อยแต่ช่วงหลังงานผมเยอะจริง
อืม น่ะ
เออ
ก็เลย
นี่ยังไม่ได้ดูไลน์มาสองสามวันแล้วนะเนี่ย
อ้าว <chuckles> อย่างนี้ใครส่งไลน์มาเนี่ยรอหน่อย
อ่า คือเรื่องเรื่องเนี่ยปกติผมจะมีคนขับรถใช่ป่ะเวลาไปต่างจังหวัด
รอหน่อย ค่ะ
แต่งวดนี้รถเราเพิ่งถอยมาใหม่ไงเราก็อยากจะลองสมรรถนะหน่อย
ต้องขับเอง
อ่าขับเองผลปรากฏว่า
ขับเองเหนื่อยเอง
เมื่อคืนมาถึงปั้งเนี่ยถึงบ้านสามทุ่มสี่ทุ่มสลบเลยอาบน้ำเสร็จสลบยาวเลยมาตื่นอีกทีสิบโมงครึ่งไงวันเนี้ย
ค่ะ
<laughs> บอกเฮ้ยทำไมตื่นสายอย่างงี้วะ
เอานอนเยอะๆอาจารย์ นอนพักเยอะๆ
อ่า
จะได้มี มีแรงตอบนะ ลูกเพจด้วย
วันนี้เดี๋ยวจะกลับไปถึงบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะไล่ตอบให้หมดเลยทั้งทั้งทั้งสามเครื่องเลยนะครับ
นะ เอายังไงอาจารย์ตอบ ค่ะตอบให้หมดนะคะ นะคะ
จ้ะ
อ่ะ ตอนนี้เปิดสายอยู่นะคะ ศูนย์สองหกเจ็ดแปดหกเจ็ดหกหนึ่ง
ครับ หกเจ็ดหกหนึ่งนะครับ
นะคะสัปดาห์นี้อาจารย์มี อ่า สเก็ตไปไหนหรือเปล่า
อันนี้อยู่ที่เดิม
ยังอยู่ที่ห้างเหมือนเดิมนะคะ
อาทิตย์นี้ยังไม่น่าไม่น่าจะได้ไปไหนนะ
ใครสนใจที่อยากจะนำพระไปให้อาจารย์ดูก็
จึ๊บจึ๊บดูปฏิทินก่อน
ยินดี หึ
แปดเก้าไม่ไม่ไปไหน
ยังไม่ไปไหน
นะยังไม่ไปไหนไปนู่นเลย สิบสามสิบสี่นู่นเลย
อ่าสมเด็จ
เผลอๆอาจจะไปก่อนด้วย
ค่ะ สมเด็จปรกโพหลวงปู่โต๊ะปีหนึ่งแปดค่ะอาจารย์
หมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นกว่าบาท
ใช่หมื่นกว่าบาท
อ๋อ แสดงว่าออกมาเยอะใช่ไหม เลยราคาไม่ค่อย
ก็ก็มีมีจำนวนพอสมควรนะครับสมัยก่อนไม่กี่พันเองพันสองพันเองใหญ่แล้วนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า คุณเปเป้บอกว่าเดี๋ยวหนูอ่ะจะส่งวัดเกตไปให้อาจารย์ดูนะ
อืม ได้จ้ะแต่ขอเป็นช่วงค่ำๆเลยนะเดี๋ยวจะตอบให้
อ่า อ่า ส่ง ส่งมาไว้ก่อนก็ได้เนาะอาจารย์
ครับ
ถ้าเกิดว่าใคร
ส่งทิ้งไว้เลยเปเป้ส่งทิ้งไว้ได้เลยนะครับ
ค่ะ นะ อ่า มีคุณพันธการถามบอกว่าปลัดขิกหลวงพ่อเหลือ
อืม อืม
การลูกแก้วราคาเท่าไหร่คะ
ลูกแก้วนี่ผมไม่รู้แต่ถ้าประหลัดขิกเนี่ย
ก้นลูกแก้ว ก้นลูกแก้ว
อ่าอันนี้อันนี้ไม่รู้นะครับแต่ว่าประหลัดขิกเนี่ยที่ขายไปล่าสุดสามหมื่น
โอ้ราคาสูงนะคะ
อืม ครับ
อ่า เป็นปลัดขิกของ
พอเหลือวัดสาวชะโงก
อ๋อ หลวงพ่อเหลือ
อ่า
นะ
เป็นประหลัดขิกนี่น่าน่าจะเป็นจักรพรรดิเลยนะพอเหลือแล้วก็มาประหลัดพ่ออีนะครับอย่างเงี้ย
อืม คนเขาก็ยังคงเล่นหากันส่วนมาก
ชื่อชื่อเป็นมงคลนามอยู่แล้วแล้วตัวหลวงพ่อเองเก่งอยู่แล้วนะครับประหลัดเรียกทรัพย์เรียกอะไรอย่างเงี้ยในสมัยก่อนคนค้าขายเขาก็จะถวิลหาแต่ต้องพ่ออีนะต้องพ่อเหลือชื่อนั้นก็บอกว่าเหลือ
ค่ะ อืม ค่ะ เท่านั้น เหลือ
เห็นไหมเหลือ
เหลือกินเหลือใช้
ใช่เหลือกินเหลือใช้นะครับแล้วท่านเก่งมากๆด้วยเก่งอาคมเก่งอะไรอย่างเงี้ยมีหน้าหน้าทองเนี่ยโอ้สุดยอด
อืม เพราะฉะนั้นก็คงจะหายาก
หายากหาแท้ยาก
อยู่แล้ว หอหาแท้ยาก
นานๆนานๆนะครับนานๆจะเจอ
นะคะ อ่าคุณพี่อมพรถามนะคะ แหนบพ่อจงเล่นเท่าไหร่คะอาจารย์
แม่พ่อจงไม่แพงอยู่หลักพันนะครับ
ยังอยู่หลักพันอยู่นะคะ
ใช่ยังอยู่หลักพันนะครับ
อ่ะเวลายังคงเหลืออยู่อีกสักประมาณ สองนาทีนะตอนนี้ยังคงเปิดสายอยู่นะคะใครอยากจะพูดคุยกับอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องค่ะ
อืม ครับ
โทรมาได้เลยนะคะณ
ครับ
ตอนนี้นะคะ ศูนย์สองหกเจ็ดแปดหกเจ็ดหกหนึ่งนะคะ
หกเจ็ดแปดหกเจ็ดหกหนึ่งนะครับ
ถ้าเกินเวลานี้ไปแล้ว โทรไม่ติดไม่เป็นไรนะคะไปดูย้อนหลัง
โทรเบอร์มือถือส่วนตัวอ่าถ้าโทรไม่ติดโทรหาผมไม่ติดจะโทรเบอร์นี้นะนอกเวลาทำการเลยนะ
อ่า โทรมาไม่ใช่แล้วนะ
อันนี้เบอร์นี้โทรได้เฉพาะตอนผมจัดรายการเท่านั้นแล้วก็เบรกสุดท้ายเท่านั้นนะครับที่เหลือเบอร์ส่วนตัวเลยนะครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะ ค่ะคุณพี่บุญค่ะ คุณพี่บุญเชิดถามค่ะอาจารย์สมเด็จวัดสะตือ
อืม วัดสตือ
ราคาเท่าไหร่คะ
น่าจะอยู่หลักร้อยจนถึงพันนะครับ
อ๋อ อยู่หลักร้อยอยู่
แล้วแต่ปีพศอีกอ่ะ
อ่า นะคะ
อ่า
คำถามจาก เอส เอ็ม เอส ค่ะ เหรียญหลวงพ่อ
กวย
กวยจตุรพิธพรชัย
จตุรพิธพรชัยนะ
ปีหนึ่งแปด
เอาไปแสนนึงแล้วกัน
แสนหนึ่ง แสนหนึ่งนี่สภาพร้อย
สภาพร้อยเปอร์เซ็นต์นะลมน้ำตาลต้องเนียบๆเลยนะครับจมูกต้องโด่งๆนะครับยุงไม่ไต่ไรไม่ตอมเนี่ยเอาไปแสนหนึ่งนะนะครับ
อืม โอ้โห แสนหนึ่งไม่มีแสน
ถ้า
แสนต้นแสนอะไรเนี่ยไหมไม่มีนะ
เอาแสนถ้วนเลยนะครับถ้านอกเหนือจากนั้นก็ถอยหลังลงอ่ะมีหนึ่งสายใช่ไหม
ค่ะ อ๋อ อ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ น้องบอกเวลา
อ๋อเหลืออีกนาทีนึง
เหลืออีกประมาณนั้น
อืม
นะคะ เหลืออีกประมาณสองนาทีนะคะ ตอนนี้โทรมาได้อยู่ค่ะ
ครับ
นะ ศูนย์สองหกเจ็ดแปดหกเจ็ดหกหนึ่งนะคะ
อืม
อ่า คุณพี่ตาจ้อยถามบอกว่า รูปหล่อหลวงพ่อ นะรูปหล่อหลวงพ่อซาใช่ไหมหลวงพ่อซาวัดป่าพง
อืม อ๋อหลวงพ่อชา
หลวงพ่อชา
ชาวัดหนองป่าพง
หลวงพ่อชาวัดป่าพง
อ่าวัดหนองป่าพงนะครับอีสานอันนี้อยู่อุบลนะอุบลราชธานี
ค่ะ เท่าไหร่คะอาจารย์
อ่าสวยๆก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทสองหมื่น
อ่านะคะ
นะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินก็อยู่ประมาณห้าหมื่นหกหมื่น
อืม
นะ
เหรียญหยดน้ำ
หลวงพ่อจง
หลวงพ่อจงสองสี่แปดห้านะคะ
หมื่นต้นถึงหมื่นกลางนะครับ
ค่ะอ่าพี่ลงกรถามค่ะพระสมเด็จปีลินใช่ไหมคะอาจารย์
อืม ปีลัน
อ่าอันนี้พิมพ์ผิด <laughs> หนูก็ว่า
<laughs> สมเด็จปิลันนะครับ
ขออภัยนะคะออยไม่ค่อยรู้ชื่อพระสักเท่าไหร่นะคะ
อ่า พระสมเด็จปิลันเนี่ยนะครับถ้าสวยเลยก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
สองหมื่น บวกลบแต่ถ้าปกติทั่วไปเราจะเจอตื้นๆหน่อยนะครับถ้าเป็นพิมพ์พวกตื้นๆอะไร standard ทั่วไปก็หมื่นกว่าบาทนะครับแต่ถ้าเจอพิมพ์ลึกเนี่ยสองหมื่น
ค่ะ
up
นะคะอ้าวครบถ้วนนะคะวันนี้ก็มีสายเข้ามาบ้างเมื่อสักครู่นี้นะแต่หลายๆคนอาจจะติดภารกิจกันอยู่ไม่เป็นไรค่ะดูไม่ทันไปดูย้อนหลังกันได้นะคะสำหรับรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยวันนี้หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันครั้งหน้าคือ
นะครับ ครับ ครับ ครับผม ครับ
วันพุธ
วันพุธที่จะถึงนี้
ที่จะถึงนี้นะคะเป็นพระอะไรเดี๋ยวคอยติดตามกันแล้วกันนะคะอาจารย์รันมรดกไทยดิฉันออยนันทิชากรกลัมพนันท์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นะครับ ครับ สวัสดีครับ